เฮ้ยอยู่อยู่อยู่ ขายแล้วมั้งเนี่ย หาย อยู่ โอ้วิ่งย้อน วิ่งย้อนครับ เรียบร้อยครับผม หัวเชื้อลุงเจียวมีตัวเป็นโดนนะครับผม เห็นไหม โดนจนได้ แล้วมันจะเอา นี่ฮะ ใสสวยอยู่ครับผม ใสสวยครับใสสวย ยังไง น่าจะเข้าเต็มคำแล้วครับผม โดนนะครับ อียะหูดำปะเนี่ย สวายครับไม่ใช่เทโพนะครับ เบ็ดไม่มีเงี้ยงครับจังหวะกลับลำนี่มีโอกาสหลุดนะครับผม กินนิ่มมากครับผมนะ ปลาคือแบบสุดยอดนะครับนะ เขาจะกินแบบนิ่มๆนะครับ นี่ เราอะต้องส่งสายให้ทันนะครับนะไม่งั้นโอกาส โอกาสพลาดตัวจะยากนะครับผมนะ นี่ เล่นไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับผมนะ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับปล่อยปล่อยให้มันไอ้นี่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันก็หมดแรงนะครับนะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ นี่คือเขาหมดแรงนะครับ เหมือนจะโดนตะข่ายมาด้วยนะเนี่ยนะ เนี่ยถ้าหมดแรงจะมาลักษณะนี้นะครับเห็นไหมจะหงายท้องนะครับ เขาจะไม่สู้นะครับผมนะ นี่คือ ถ้าเขาหมดแรงก็คือจะไม่สู้นะฮะ นี่คือ การหมดแรงนะครับ นะถ่ายรูปคู่นะครับเดี๋ยวจะปล่อยนะครับผมนะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปคู่กันหน่อย เรียบร้อยนะฮะเข้ามุมปากนะครับ ชึบ โอ้โดนตะข่ายมานะครับ อื ร้อยนะครับ อ้วนป๊อก นะครับโดนตะข่ายนะฮะเห็นไหมฮะนี่ดูนะฮะตรงนี้ โดนตะข่ายมานะครับผม ปึ๊บนี่เบ็ดไม่มีเงี้ยงเห็นไหม ปลดปุ๊บออกปั๊บนะครับผม นะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปคู่กันสักหน่อยนะครับ ถ่ายรูปคู่กันสักหน่อย หมายก็เป็นคลองนะครับธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติที่ไม่ได้อยู่ใกล้วัดนะครับนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ นะ วัดอยู่ไกลนะ วัดคลองห้านะครับแต่ถามปลาวัดไหมนะ ก็คงเป็นปลาวัดแหละครับนะล่องมานะครับผมนะ นี่เราไม่ได้ตกใกล้วัดนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นดราม่านะครับผมนะก็มี หลายๆคนนะครับนะ ก็มีการทักท้วงนะครับตกปลาวัดนะครับผม อ๋อมันไม่ใช่ปลาวัดนะครับ มันอยู่นอกวัด นะ ปึ๊บอ่าถ่ายรูปผู้เชื้อกันหน่อยนะครับ อีกคันยังไม่ทำงานนะครับผมฮะ ถ่ายรูปคู่เชื้อกันหน่อยนะ นี่นะครับผมมีตัวเป็นโดนนะครับ นี่นะครับหัวเชื้อลุงเจียวนะครับผมนะ ยอด